5 4 3 2 1 แถแร่ <laughs> ทุเลศ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับ มหาวิหารพฤกษาทองนะฮะห้องนี้ที่เราเคยสู้กับใครนะกับก็อดฟรีหรือเปล่าฮะก็อดฟรีปลอมนะครับ เราก็ยังไม่ได้ ไป เผานะเผาที่นี่นะครับ เราจะยัง ไม่ไปที่ฟาลุมมาสุลานะฮะ ผมก็จะพามาเก็บสายฟ้ากันสักนะครับ เราก็เดินลงมาเลยนะฮะด้านล่าง แล้วก็จะมีลิฟต์นะครับ หรือว่าก่อนจะไปฆ่าเจ้าก็อดฟรีปลอมนะฮะก็สามารถมาเก็บได้นะครับก็จะมีศัตรูยากๆอยู่นะฮะประมาณ3ตัวนะครับ นี่ แล้วตรงนี้ก็มีปริศนาด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ สามารถใช้ทฤษฎีหวนคืนนะครับมาเปิดที่นี่ได้นะครับ ได้อะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าพวก นักบวชนะครับ ที่เราก็จะ มันจะมีตรงนี้นะ Incredible ใช่ไหมฮะ อย่างโหด เราก็จะ ดูเหมือนเธอจะแบบ เอ้ยทำไมชุดหนักจังเลย ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับนี่ตรงนี้นะ ชุดมันหนักเอ้ย บอกเลยว่าโดนทีเดียวเดี้ยงนะฮะ เราเป็นต้นไม้นะ เราก็จะไปกินตับเมื่อกี้ผมได้ทดลองกินตับมาแล้วสักครู่นะฮะเพื่อเพื่อนๆจะได้แบบ ดูอย่างรวดเร็ว ตั้ง โคตรเสียวเลยครับ ตัก แม่เจ้ามากลัวครับผมกลัว <laughs> กลัวตัวนี้จริงๆแล้วตรงนี้ก็มีแมงกิ้งขี้ด้วยนะครับ แต่ว่า เราจะ หาทางลงไปที่นี่นะ ทราบว่าจะตายไหม <laughs> ฉันจะตายจากเธอไหม แมงกิ้งขี้มันวิ่งไกลมากเลยนะ เนี่ย ตีโค้งด้วยตีโค้ง นี่ ผมจะตีแมงกิ้งขี้ก่อนนะครับ ยังไง นี่แน่ แล้วเราก็ได้ ป้องกันพลังเวทสีทองนะครับ โอ้โหโคตรเจ๋งเลยนะฮะ เรามาดูกันนะครับเจ้าแมงกิ้งขี้ตัวนี้ ป้องกันพลังเวทสีทองนะครับ อยู่ในหมวดของมนตรานะครับ นี่ฮะ ใช้ FP ตั้ง 30เนี่ยใช้ศรัทธา 24 นะซึ่งผมไม่ถึงนะครับศรัทธาผมน้อยมาก หนึ่งในมนตราแห่งศรัทธาพฤกษาทองนะครับเพิ่มอัตราลดความเสียหายจากพลังเวทอย่างมากให้ตัวเองและพันธมิตรรอบข้างระหว่างกดค้างภาวนาไปเรื่อยไม่ส่งผลลัพธ์มนตราที่เหล่าวีรชนพฤกษาทองใช้ในศึก Liurnia ทั้งสองครั้งที่ Radagon ผมแดงขึ้นเป็นวีรชนนะครับ จากพลังเวทนะครับ ส่วนอันนี้ ทั้งหมดนะ ยกเว้นกายภาพ กดใช้2อันนี้เลยดีไหมอย่างเงี้ยนะรับรองว่าเพื่อนเจ๋งเลยนะครับ กดใช้อันนี้อีกทีเนาะ <laughs> 3 อัน สรุปใช้ไม่ได้สักอันนะเอาละเราจะไปลงไปเก็บกันซักกันนะครับ กันซักอยู่ที่ไหนอยู่ตรงนี้นะครับ กระโดดลงไปหากันซักกัน ตรงนี้มันมีอะไรหักๆอยู่ด้วยนะฮะ นี่ตอนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บ แปะ โอ้ เจ้ากันสักโอ้ไม่ เอาละเราจะต้องค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวตกนะครับ จึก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  ค่อยๆเดินนะครับไม่ต้องเดินเร็วๆนะครับ เพราะว่าผมเคยตก <laughs>
เฮ้ย รู้สึกว่า เราได้กินอะไรตุๆนะ
โอ้โหงานเข้าแล้วฮะ งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้วครับงานเข้าแล้วครับ โอ้ งานเข้าแล้ว เราจะขึ้นไปยังไงล่ะทีนี้ โอ้มีมนุษย์น้ำหอมด้วย โอ้โหมีใครไม่รู้ล่วงลงมาโอ้โหเต็มเลย เป่าตดด้วย โอ้โห นี่แน่ โอ้โหเพียบเลย โอ้โหไปแล้ว โอ้โห ตึมเลยฮะ เป่าปี่มาซะงั้น มา ดาบอันเบ้อเร่งแล้วแต่ละคน แปลงร่าง ฟิง
ข้าน่ะเป็นงบประมาณแผ่นดินนะ รู้จักบ้างไหม ทำไมมองมาทางนี้ล่ะ
<laughs> ผมกลับไปไม่ได้ ผมกลับไปไม่ได้ เรียบร้อยนะ เอาใหม่นะครับ มหาวิหารพฤกษาทอง ตกมาซะงั้น แล้วก็ไปเจอคิดดิเบิลอีกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ โอ้ย เดี๋ยวเดินผิดนะ เดินทางนี้ครับ จากพรอนตรงนี้นะครับ เดินย้อนกลับมานะครับ มาหาลิฟต์ ตอนนี้ก็จะมีเสียงไก่ขันนะ เพราะว่าที่5กว่าแล้ว แอดตื่นมาเฉยเลยฮะ ชึบ ทำไมตัวเรามันช่างหล่อเหลาขนาดนี้ เพื่อนๆว่าหรือเปล่า ช่วยคอมเมนต์ทีนะฮะ ว่าผมรอเราขนาดไหน ตัวละครตัวนี้ หวังว่าคิดเบิลคงไม่มาแล้วนะครับ เจอแต่มุนน้ำหอมนะครับ มนุษย์ฟุ้งฟิงนะฮะ ไม่เดินมา เอาละเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะ อยู่ข้างบนนะครับ กลันศัก สายฟ้ากลันศัก อ๋ออยู่ตรงนู้นสิ เอาละครับ ตรงนี้นะครับ ดึกดึก แล้วก็ดึกดึก ชึกกึกกึก ยึกไปชึกกึกกึก เราคงต้องไปเร็วๆหน่อยแล้วมั้งเนี่ยฮะ อ้อ อ้อ โอ้เราก็ได้แล้วนะครับ โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วนายมันช่างใจร้ายโดดลงไปตรงนี้ด้วยฮะเก็บของแป๊ด ได้กุญแจดาบหินด้วยนะครับเราจะมีคนยิงเราด้วยนะฮะ เราจะทำยังไงเราลงไปตรงนี้มั่งซะเลยครับ นี่ลงมันซะเลย <laughs> แล้วเรามาดูของกัน <laughs> มันอยู่ในหมวดของอาวุธนะครับ สายฟ้ากันสัก นี่นะฮะ หอกสายฟ้ากรันศักนะ หอกที่ตัดมาจากอาวุธของ Gransax มังกรยักษ์โบราณนะฮะหนึ่งในอาวุธในตำนาน อาวุธในตำนานเลยนะ กำแพงปราสาท Leyndell ถล่มเพียงครั้งเดียวฮะในประวัติศาสตร์ เมื่อถูกมังกรยักษ์บุกโบราณบุกโจมตีฮะและเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามกับมังกรโบราณอันยาวนานนะทักษะต่อสู้คือหอกสายฟ้าโบราณ หุ้มอาวุธด้วยสายฟ้าสีแดงอันเป็นอาวุธของมังกรโบราณใช้เป็นหอกขว้างนะฮะหากชาร์จจะรุนแรงขึ้นนะครับผมใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหม ขอใส่หน่อยนะ ต้องการชำนาญ40 อุปาตะ กลันศักเนี่ย นี่ หอกกลันศัก ทำไมใครจะยิงอะไรอีก ยังไม่พอใจกันใช่ไหม นี่ครับหอกกรันศัก ขอเซลฟี่นะฮะแล้วก็ลองใช้ดูสิ ใช้ไม่ได้นะครับคือว่าไม่พอนะฮะ ผมไม่พอ แถแดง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  ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถมาเก็บได้นะฮะบริเวณตำแหน่งนี้นะครับ ที่มันมีอะไรไม่รู้ทองทองทิ่มอยู่นี่นะฮะ ไอ้ทองทองทิ่มอยู่ข้างบนนู่นนะครับอุ้ย อุ้ยใครเนี่ย อุ้ย โอเคนะครับก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเดี๋ยวจะมี อุ้ย มีสีฟ้าติดถ่ายฟ้าติดนะสีฟ้าติดนะทิ่มเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับใจร้ายครับใจร้าย ไปแล้วครับไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ